ถ้ามีคนบอกว่าการเวียนว่ายตายเกิดของเรามันยาวนานมากๆ
ครับ
คำถามคือมันยาวนานแค่ไหนกันแน่คะ
ครับ
แล้วจักรวาลที่เราอาศัยอยู่เนี่ยในมุมมองของพุทธศาสนา มันกว้างใหญ่ขนาดไหน
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งจากพระไตรปิฎกกันค่ะ ว่าด้วยมิติของเวลา อวกาศที่มันเกินจินตนาการ ไปจนถึงกำเนิดและจุดจบของโลก แล้วก็วิวัฒนาการของสังคมมนุษย์ด้วย
เป็นเรื่องที่พอได้อ่านแล้วเนี่ยเอ่อมุมมองที่เรามีต่อชีวิต ต่อปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวัน มันเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ
เพราะสเกลมันใหญ่มาก
ใช่ครับ สเกลมันใหญ่มากจริง
ค่ะ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากพระสูตรสำคัญสำคัญอย่างอคัญญสูตร จักรวติสูตร แล้วก็จุลนีสูตร เราจะมาสำรวจแนวคิดเหล่านี้กัน เพื่อดูว่าคำสอนโบราณให้ภาพอะไรกับเราบ้าง
ๆ ครับ เกี่ยวกับสัจธรรมของชีวิต วัฏจักรของความเจริญกับความเสื่อม
พร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
พร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องของเวลาก่อนเลย ได้ยินคำว่ากัปบ่อยมาก ซึ่งก็พอจะรู้ว่าเป็นหน่วยเวลาที่ยาวนานมากๆ แต่ก็ยังนึกภาพไม่ออกอยู่ดีค่ะ ในพระไตรปิฎกมีอุปมาอะไรที่พอจะช่วยให้เราเห็นภาพได้บ้างไหมคะ
มีครับ แล้วก็เป็นภาพเปรียบเทียบที่ อืม ทรงพลังมากเลยนะ
ค่ะ
ในปภัตสูตร พระพุทธเจ้าทรงอุปมาไว้ว่า สมมติว่ามีภูเขาหินแท่งทึบเลย แบบว่าไม่มีรอยแตกเลย เป็นลูกบาศก์ขนาดใหญ่
ภูเขาหินแท่งทึบ
ใช่ครับ
กว้างยาวแล้วก็สูงด้านละหนึ่งโยชน์
หนึ่งโยชน์นี่ก็ประมาณ สิบหก กิโลเมตร
ประมาณนั้นเลยค่ะ สิบหก กิโลเมตร โอ้โห ภูเขาหินขนาด สิบหกคูณสิบหกคูณสิบหก แค่นี้ก็ใหญ่มากๆแล้วนะคะ
ใหญ่มากครับ แล้วลองจินตนาการต่อนะครับว่าทุกๆ หนึ่งร้อย ปีจะมีคนเอาผ้าเนื้อดีมากๆ จากแคว้นกาสี
ค่ะ ผ้าเนื้อดี
มาลูบที่ภูเขาลูกนั้นแค่ครั้งเดียว แล้วก็กลับไป รออีกร้อยปีค่อยมาลูบใหม่
หนึ่งร้อยปีลูบหนึ่งครั้ง
ครับ พระองค์ตรัสว่า เวลาที่ต้องใช้ในการลูบจนภูเขาหินทั้งลูกสึกกร่อนจนเรียบเสมอพื้นดินไปเลยเนี่ย
ค่ะ
อย่างสั้นกว่าหนึ่งกลับเสียอีก
อะไรนะคะ ภูเขาทั้งลูกหายไปแล้ว แต่ว่าหนึ่งกับยังไม่จบ
ยังไม่สิ้นสุดเลยครับ
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกว่าชีวิตคนเรานี่มันสั้นยิ่งกว่าเสี้ยววินาทีอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันยาวนานจนแทบจะเป็นอนันต์เลย แล้วก็ยังมีอีกอุปมาหนึ่งในศาสปสูตรที่ให้ภาพคล้ายๆกัน
ค่ะ
คราวนี้เป็นนครที่สร้างด้วยกำแพงเหล็กขนาดหนึ่งโยชน์เท่ากันเลย แล้วข้างในเนี่ยอัดแน่นไปด้วยเมล็ดผักกาด
เมล็ดผักกาด
ครับ จนเต็มเลยนะ และทุกๆร้อยปีให้หยิบเมล็ดผักกาดออกแค่เมล็ดเดียว
เหมือนเดิมเลย ร้อยปีหยิบออกหนึ่ง
ครับ เวลาที่ใช้จนกว่าเมล็ดผักกาดจะหมดไปจากนครนั้น ก็ยังสั้นกว่าหนึ่งกัป
โห แล้วทำไมถึงต้องอธิบายเวลาให้มันยาวนานจนเหลือเชื่อขนาดนี้คะ เป้าหมายของคำสอนนี้คืออะไรกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่เพื่อทำให้เราท้อแท้ แต่เพื่อฉายภาพให้เห็นสเกลของสังสารวัฏ
อ๋อ การเวียนว่ายตายเกิด
ใช่ครับ การเวียนว่ายตายเกิดที่มันหาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เลย เป็นการบอกว่าเราทุกคนติดอยู่ในวงจรนี้มานานแสนนานอย่างน่าเหลือเชื่อแล้วนะ เพื่อให้เกิดความตระหนักรู้ในความทุกข์ที่มันวนเวียนซ้ำๆไม่รู้จบ
แล้วพอจะมีอุปมาไหนที่มันเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของเราโดยตรงบ้างไหมคะ ให้รู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรามากขึ้นนะคะ
มีครับ แล้วก็เป็นสองอุปมาที่ส่งพลังมากๆ
ค่ะ
ในขีรสูตรพระองค์ตรัสว่า ปริมาณน้ำนมมารดาที่เราแต่ละคนได้ดื่มกินมาตลอดการเวียนว่ายในสังสารวัฏนี้
ค่ะ น้ำนมแม่
ท่านนำมารวมกันนะครับ จะมีปริมาณมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่รวมกันซะอีก
มากกว่าน้ำในมหาสมุทร
ใช่ครับ ส่วนในติงสมตาสูตรก็ตรัสทำนองเดียวกันว่า ปริมาณเลือดที่หลั่งจากการถูกตัดศีรษะในภพชาติต่างๆ
เลือดเหรอคะ
ครับ ไม่ว่าจะเกิดเป็นสัตว์ที่ถูกเชือด หรือเป็นมนุษย์ที่ถูกประหาร ก็มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เหมือนกัน
เป็นภาพที่ทั้งน่าทึ่งแล้วก็น่าตกใจในเวลาเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดประสงค์ของการเปรียบเทียบที่ดูรุนแรงเหล่านี้คือการสร้างสภาวะที่เรียกว่าสังเวช
สังเวช
ครับ ซึ่งมันไม่ใช่ความเศร้าโศกเสียใจนะ แต่มันคือความตระหนักรู้ในสภาวะแห่งทุกข์อย่างลึกซึ้ง จนเกิดความเบื่อหน่าย คลายความยึดติด แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้มุ่งมั่นหาทางออกจากวงจรนี้ให้ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอพูดถึงสังสารวัฏที่มันยาวนานขนาดนี้ มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อไปเลยว่า แล้วพื้นที่ที่เราเวียนว่ายอยู่เนี่ย มันใหญ่แค่ไหน ในพุทธศาสนามีแนวคิดเรื่องจักรวาลที่กว้างใหญ่เหมือนกับเวลาบ้างไหมคะ
กว้างใหญ่ไม่แพ้กันเลยครับ เรื่องนี้ปรากฏชัดในจุลานีสูตร เป็นบทสนทนาระหว่างพระอานนท์กับพระพุทธเจ้า
ค่ะ
พระอานนท์ท่านทูลถามเกี่ยวกับพุทธานุภาพ โดยอ้างถึงพระสาวกในอดีตท่านหนึ่งชื่ออภิภู ว่าท่านสามารถยืนอยู่บนพรหมโลก แล้วเปล่งเสียงให้ได้ยินไปทั่วถึง หนึ่งพัน โลกธาตุได้
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ หนึ่งพันโลกธาตุนี่คืออะไรคะ หนึ่งโลกธาตุนี่คือหนึ่งจักรวาลแบบที่เราเข้าใจกันหรือเปล่า
คำว่าจักรวาลหรือชักวลาในพระสูตรเนี่ยจะหมายถึงระบบหนึ่งหนึ่งที่มีพระอาทิตย์ พระจันทร์ มีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลาง
อืม
แล้วก็มีทวีปทั้งสี่ มหาสมุทร สวรรค์ นรก โคจรอยู่ด้วยกัน อาจจะพอเทียบได้กับระบบสุริยะของเรา
ค่ะ
แต่ที่น่าทึ่งคือ พุทธศาสนาไม่ได้มองว่ามีอยู่แค่จักรวาลเดียว
แสดงว่ามีแนวคิดแบบ มัลติเวิร์ส หรือพหุภพด้วย
ใช่แล้วครับ แล้วก็เป็นสเกลที่ใหญ่มากด้วยนะ ในพระสูตรอธิบายว่า พอมีจักรวาลแบบนี้ครบ หนึ่งพัน จักรวาล จะเรียกว่าโลกธาตุอย่างเล็ก
หนึ่งพัน จักรวาลคือโลกธาตุอย่างเล็ก
ครับ แล้วพอมีโลกธาตุอย่างเล็กครบ หนึ่งพัน แห่ง ก็จะเรียกว่าโลกธาตุอย่างกลาง
ก็คือหนึ่งล้านจักรวาล
หนึ่งล้านจักรวาลถูกต้องครับ และสุดท้ายพอมีโลกธาตุอย่างกลางครบ หนึ่งพัน แห่งอีก ก็จะกลายเป็นโลกธาตุอย่างใหญ่
หนึ่งล้านคูณหนึ่งพัน หนึ่งพันล้าน
จริงๆ แล้วตัวเลขมันซับซ้อนกว่านั้นครับคำว่าแสนโกติในบาลีเนี่ย มันคือ หนึ่งแสนคูณสิบล้าน ซึ่งก็คือ หนึ่งล้านล้าน แล้วยังมีคำขยายอีก สรุปแล้วตัวเลขคือ หนึ่งแสนล้านล้านจักรวาล
หนึ่งแสนล้านล้านล้านเป็นตัวเลขที่สมองประมวลผลไม่ถูกเลยค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าตรัสตอบพระอานนท์ว่ายังไงคะ เรื่องอานุภาพของพระองค์
พระองค์ตรัสเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ ว่า นั่นเป็นสาวก ส่วนพระตถาคตนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
ครับ หมายความว่าพระองค์สามารถแผ่รัศมี แล้วก็เปล่งพระสุรเสียงให้สรรพสัตว์ในโลกธาตุอย่างใหญ่ หรือหนึ่งแสนล้านล้านจักรวาลนั้นได้ยินได้ทั้งหมด
น่าทึ่งจริงๆค่ะ ฟังแล้วรู้สึกว่าปัญหาที่เราเจอกันทุกวันนี้มันเล็กนิดเดียวไปเลย
ใช่ครับ แล้วในพระสูตรก็มีเกร็ดน่าสนใจตบท้ายด้วยนะ คือพอพระอานนท์ได้ฟังแล้วก็เกิดความปีติยินดีอย่างมาก แต่มีพระภิกษุอีกรูปคือพระอุทายีกลับทักขึ้นมาว่า แล้วท่านอานนท์จะได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้
อ้าว
ครับ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เพียงแค่จิตที่เลื่อมใสในพุทธานุภาพนี้ หากพระอานนท์สิ้นชีวิตลงในขณะนั้น ก็จะส่งผลให้ท่านได้ไปเกิดเป็นจอมเทพ หรือพระเจ้าจักรพรรดิอีกหลายสิบชาติเลย
โอ้โห
แต่แน่นอนว่าในชาติปัจจุบันท่านก็จะบรรลุนิพพานในที่สุด
โอเคค่ะ เรามีจักรวาลที่กว้างใหญ่ มีเวลาที่ยาวนาน แต่ตามหลักของพุทธศาสนาแล้วทุกอย่างย่อมไม่เที่ยงใช่ไหมคะ แสดงว่าจักรวาลพวกนี้ก็ต้องมีวันแตกสลาย
ถูกต้องครับ นี่คือบทเรียนเรื่องอนิจจังในสเกลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลย ในสุริยสูตรได้พรรณนาถึงการล่มสลายของโลกไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน และน่าสะพรึงกลัวมาก ผ่านการปรากฏของพระอาทิตย์เจ็ดดวง
พระอาทิตย์เจ็ดดวงมันเกิดขึ้นยังไงคะ
เป็นภาพอุปมาถึงความร้อนที่เพิ่มขึ้นจนทำลายล้างทุกสิ่งครับ พอพระอาทิตย์ดวงที่สองปรากฏ แม่น้ำลำคลองเล็กๆ ก็จะเหือดแห้งไปหมด
ค่ะ
พอถึงดวงที่สามแม่น้ำสายใหญ่ๆ อย่างคงคายมุนา ก็จะแห้งเหือดตามไป ดวงที่สี่สระใหญ่ที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำก็ไม่เหลือ
อืมอืม
ดวงที่ห้าน้ำในมหาสมุทรที่ว่าลึกและกว้างใหญ่ ก็จะค่อยๆ ลดลงจนแห้งขอด ไม่เหลือน้ำแม้แต่หยดเดียว
แค่นี้ก็เป็นจุดจบของสิ่งมีชีวิตแล้วนะคะ แต่ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ยังครับ เมื่อดวงที่หกปรากฏ แผ่นดินและเขาพระสุเมรุจะร้อนระอุจนมีควันพวยพุ่ง เหมือนกับเตาเผาของช่างปั้นหม้อ
โห
และจุดจบที่แท้จริงก็มาถึง เมื่อพระอาทิตย์ดวงที่เจ็ดปรากฏ โลกและเขาพระสุเมรุจะลุกเป็นไฟ เปลวไฟนั้นจะลามขึ้นไปจนถึงพรหมโลก ทุกสิ่งทุกอย่างถูกเผาจนไม่เหลือแม้แต่เถ้าถ่าน
เป็นภาพการล่มสลายที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ แล้วพอทุกอย่างพินาศไปแล้ว โลกก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่อย่างไรคะ
ในอาคัญญสูตรเล่าเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากครับ หลังจากโลกถูกทำลายไปเป็นเวลานาน สัตว์ส่วนใหญ่จะไปเกิดในภพที่สูงขึ้นไป เรียกว่าอาภัสรพรหมโลก
ค่ะ
ซึ่งเป็นภพของสิ่งมีชีวิตที่มีรัศมีในตัวเอง มีปีติเป็นอาหาร เหาะเหินไปในอากาศได้
เหมือนเป็นสภาวะที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ
เมื่อกาลเวลาผ่านไป โลกเริ่มเย็นตัวลง และก่อตัวขึ้นใหม่ ในตอนแรกก็มีแต่ผืนน้ำแล้วก็มืดมิด ต่อมาก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า ง้วนดิน หรือรสแผ่นดิน ลอยอยู่บนผิวน้ำ มีกลิ่นหอม แล้วก็รสอร่อย
ง้วนดิน
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้น
จุดเปลี่ยนที่ว่าคืออะไรคะ
คือตัณหาหรือความอยากครับ มีพรหมตนหนึ่ง ซึ่งในพระสูตรบอกว่า เป็นผู้มีนิสัยโลภ ได้ลองเอานิ้วจิ้มง้วนดินขึ้นมาลิ้มรส แล้วความอยากก็เกิดขึ้นทันที
อ๋อ
พรหมตนอื่นๆก็ทำตาม ทีนี้พอเริ่มบริโภคง้วนดิน ซึ่งเป็นอาหารหยาบ รัศมีที่เคยมีในกายก็ค่อยๆหายไป
อืม
เมื่อความมืดเข้าปกคลุม พระอาทิตย์ พระจันทร์ดวงดาวจึงปรากฏขึ้น ทำให้เกิดกลางวัน กลางคืน แล้วก็ฤดูกาล
นี่มันเหมือนเรื่องราววิวัฒนาการแบบกลับด้านเลยนะคะ จากสภาวะที่สมบูรณ์แบบค่อยๆ ตกต่ำลงเพราะกิเลส
ใช่เลยครับ เป็น devolution ที่ขับเคลื่อนด้วยตัณหาอย่างแท้จริง พอฐานง้วนดินหมด ก็เกิดของที่หยาบลงมาเรื่อยๆ คือกระบี่ดิน เครือดินจนถึงข้าวสาลีที่เกิดขึ้นเอง
ค่ะ
ร่างกายของมนุษย์ก็หยาบขึ้นเรื่อยๆ ตามอาหารที่กิน เริ่มเกิดความแตกต่างทางผิวพรรณนำมาสู่ความถือตัว
อ๋อ เรื่องความสวยความงาม
ครับ จากนั้นก็ปรากฏเพศชายหญิงขึ้น แล้วก็เริ่มมีการเสพเมถุนธรรม ซึ่งเป็นเรื่องแปลกใหม่ในยุคนั้น จนต้องสร้างบ้านเรือนขึ้นมาเพื่อปกปิดการกระทำ
จากวิวัฒนาการทางกายภาพก็นำมาสู่การกำเนิดสังคม แล้วสถาบันต่างๆ อย่างกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน หรือการปกครองเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ในอาคัญญสูตรอธิบายต่อเลยครับว่า พอเริ่มกินข้าวสาลีก็มีคนเกียจคร้าน เริ่มกักตุนอาหารไว้ จากที่เคยไปเก็บวันต่อวันก็เก็บมาเผื่อวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
การกระทำนี้ทำให้ข้าวสาลีที่เคยเกิดขึ้นเองหายไป มนุษย์จึงต้องเริ่มเพาะปลูกแล้วก็แบ่งเขตแดนกัน นี่คือจุดกำเนิดของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน
แล้วพอมีของส่วนตัวก็ย่อมมีการลักขโมยตามมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เมื่อเกิดการลักขโมยขึ้น ผู้คนจึงมาประชุมกัน แล้วเลือกคนที่ดูดี สง่างาม น่าเกรงขามที่สุดขึ้นมาทำหน้าที่ปกครอง ติเตียน และขับไล่ผู้ที่ทำผิด
อืม
โดยจะแบ่งส่วนข้าวสาลีให้เป็นการตอบแทน ผู้นั้นจึงถูกเรียกว่า
มหาชนสมมุติ
ใช่เลยครับ มหาชนสมมุติ และนี่จะคือที่มาของวรรณกษัตริย์
น่าสนใจมากค่ะที่มองว่าสถาบันกษัตริย์เกิดจากสัญญาประชาคมของผู้คนในยุคนั้น
ใช่ครับ และที่สำคัญคือ พระสูตรนี้ยังชี้ให้เห็นว่าวรรณะอื่นๆ ก็เกิดจากการกระทำไม่ใช่โดยชาติกำเนิด
อ๋อ อย่างวรรณพราหมณ์ก็เกิดจากกลุ่มคนที่เห็นโทษของอกุศลธรรม เลยปลีกตัวไปบำเพ็ญเพียรในป่า นี่คือการท้าทายความเชื่อเรื่องวรรณะในสังคมอินเดียสมัยนั้นอย่างมาก โดยเน้นย้ำว่าธรรมหรือคุณความดีนั้นประเสริฐที่สุด ไม่ว่าคนผู้นั้นจะมาจากวรรณะใด
แนวคิดที่ว่าความเจริญและความเสื่อมของสังคม มันผูกอยู่กับธรรมของผู้คนและผู้ปกครองนี่ ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ
เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ซึ่งปรากฏชัดเจนที่สุดในจักรวัติสูตร ที่แสดงให้เห็นวัฏจักรความเจริญและความเสื่อมของสังคมอย่างเป็นระบบเลย
ครับ
ในยุคที่รุ่งเรืองที่สุด มนุษย์มีอายุยืนถึง แปดหมื่น ปี พระเจ้าจักรพรรดิจะปกครองโดยยึดหลักจักรวรรดิวัตรคือยึดธรรมเป็นใหญ่ และมีข้อปฏิบัติสำคัญข้อหนึ่งคือ จัดสรรทรัพย์เผื่อแผ่แก่คนยากจน
โอเค แล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลงคะ
มันเริ่มจากจุดที่เล็กมากและน่าตกใจมากครับ คือมีกษัตริย์องค์หนึ่ง ไม่ได้พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่ไม่มีทรัพย์
แค่นั้นเลยเหรอครับ จากการไม่ดูแลคนจนแค่เรื่องเดียว ใช่ครับ การละเลยเพียงข้อเดียวนี้นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมทั้งหมด
โห
เพราะเมื่อความยากจนแพร่หลาย ก็เกิดการลักขโมยขึ้น พอจับโจรได้กษัตริย์ก็พระราชทานทรัพย์ให้ เพราะคิดว่าเขาขโมยเพราะจน
ค่ะ
แต่คนอื่นก็เอาอย่างบ้าง การลักขโมยจึงไม่หมดไป กษัตริย์องค์ต่อมาจึงเปลี่ยนมาใช้ความรุนแรง คือการประหารชีวิต โจรก็เลยเริ่มใช้ศัสตราวุธตอบโต้ จากนั้นอกุศลธรรมอื่นๆ ก็ตามมาเป็นลูกโซ่
อืม
ทั้งการพูดเท็จ การผิดลูกผิดเมียและอื่นๆ อายุขัยของมนุษย์ก็ลดลงเรื่อยๆ จาก แปดหมื่น ปี เหลือ สี่หมื่น สองหมื่น จนถึงจุดต่ำสุด
จุดต่ำสุดของมนุษยชาตินี่เป็นยังไงคะ
อายุขัยของมนุษย์จะเหลือเพียง สิบ ปีครับ เข้าสู่ยุคที่เรียกว่ามิคสัญญี
มิขะสัญญี
ครับ ซึ่งแปลว่ามีความสำคัญหมายกันว่าเป็นเหมือนเนื้อ คือมนุษย์จะมองหน้ากันด้วยความอาฆาต เห็นกันเป็นเหมือนสัตว์ที่ต้องล่า เห็นศาสตราวุธเป็นของเล่น แล้วก็จะฆ่าฟันกันเองเป็นเวลา เจ็ด วัน เรียกว่าสัตทันตรกัป
เป็นภาพที่น่ากลัวแล้วก็สิ้นหวังมาก แล้วมันจบแบบนี้เลยเหรอคะ
นี่คือความสวยงามของวัฏจักร จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่หลบหนีเข้าป่าไปก่อน พอผ่านเจ็ดวันแห่งการฆ่าฟันไปแล้ว พวกเขาก็จะออกมาพบกัน
ค่ะ
แล้วเกิดความสำนึกผิดร่วมกัน พวกเขาสมาทานศีลข้อแรก คือจะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ซึ่งส่งผลให้อายุขัยของลูกหลานเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ปี
อ๋อ
จากนั้นก็ค่อยๆ ตั้งมั่นในกุศลธรรมข้ออื่นๆ เพิ่มขึ้น อายุไขและศีลธรรมก็ค่อยๆ เจริญขึ้นอีกครั้ง จนกลับไปสู่ยุค แปดหมื่น ปีอีกครั้ง ซึ่งเป็นสมัยที่พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าจะมาอุบัติในอนาคต
สุดท้ายก็กลับมาเป็นวัฏจักรอีกครั้งหนึ่ง จากการเดินทางผ่านเวลา อวกาศ และประวัติศาสตร์มนุษย์ในมุมมองพุทธศาสนาวันนี้ จะเห็นได้ว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันด้วยกฎแห่งเหตุและผลจริง ๆ โดยมีศีลธรรมและตัณหาเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ
ถูกต้องครับ เรื่องราวเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่นิทานปรัมปรา แต่เป็นภาพอุปมาขนาดใหญ่ของคำสอนหลักในพุทธศาสนา นั่นก็คือ ความไม่เที่ยง กฎแห่งกรรม และความทุกข์ในสังสารวัฏ
ค่ะ
และทางออกจากวัฏจักรนี้ที่พระพุทธเจ้าทิ้งท้ายไว้ในจักรวัติสูตรก็คือ จงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง จงมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง
การกลับมาพึ่งพาธรรมะในตัวเอง
คือทางออกจากวัฏจักรแห่งความเสื่อมนี้ครับ
และเมื่อย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของความล่มสลายทางสังคมในพระสูตร มันเริ่มต้นจากสิ่งเดียวจริง ๆ คือการที่ผู้ปกครองไม่จัดสรรทรัพย์ให้แก่คนยากไร้ มันสะท้อนให้เห็นว่าการล่มสลายอาจไม่ได้เริ่มจากสงครามใหญ่โต แต่เริ่มจากการขาดความเมตตาและความยุติธรรมในเรื่องพื้นฐานที่สุด
ครับ
นั่นก็เลยทิ้งคำถามไว้ให้เราขบคิดกันต่อนะคะว่า ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความเหลื่อมล้ำ การจัดสรรให้แก่ผู้ยากไร้ และการยึดมั่นในธรรมสำหรับเราในฐานะปัจเจกบุคคล และสังคมโดยรวมนั้นหมายถึงอะไร และการละเลยสิ่งใดในวันนี้ ที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรความเสื่อมในแบบของเราเอง